สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านอื่นที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยรัฐบาล ที่ปกติต้องออกวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับ แต่เนื่องจากมีไวรัสระบาดนะครับโควิด -19 ก็เลยเลื่อนออกไปนะครับ คลิปนี้เป็นการหาเลขเด่นข้างบนนะครับ ก็คือ หลักร้อย หลักสิบและหลักหน่วยบนนะครับ สามารถเข้าได้ทั้ง 3 หลัก วิธีดู ถ้าดูจากสูตรนะครับ ก็คือการเอาเลขมาบวกกันนะฮะก็คือในหลักหน่วย 10 ร้อย หลักร้อยนะครับ พันหมื่น หลักหมื่นกับหลักร้อยมาบวกกันนะครับ ในทุกๆงวดเห็นไหมครับหมื่นร้อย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 นะครับ อันนี้เป็นผลลัพธ์นะครับ ก็คือค่อนข้างแม่นยำนะครับ แต่ว่าจะออกหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันนะครับ เป็นสูตรที่น่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีเลขแค่ 2 เลข ตัวแรกคือเลขเด่นนะครับ หลังเครื่องหมายเท่ากับตัวแรกคือเลขเด่นนะฮะ อันนี้คือเลขเด่นคือ 4 6 2 0 6 6 1 นะครับ 2บรรทัดนี้บรรทัดนี้บรรทัดนี้เลขเด่นไม่บรรทัดเลขเด่นตัวแรกไม่เข้าไปเข้าตัวที่ 2 นะครับเนี่ยฮะส่วนเลขเด่นที่เข้าตัวเลขก็คือเลขที่แม่นยำมากนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะฮะ7บวก9ได้16 16ก็คือ6นะครับ เอาตัวสุดท้ายมา 6 ตัวนี้ก็ไปเข้าหลักหน่วยข้างบนในงวด446นะครับ บรรทัดนี้8บวก2เป็น10 10ก็คือ0 0ก็ไปเข้าหลัก10บนงวด403คิดปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับ นี่คือเลขเด่นที่แม่นนะฮะงวดนี้นะครับ2บวก9ได้11 11คือ1 1ตัวนี้ก็ไปเข้าที่หลักหน่วยงวด541งวดถัดขึ้นไปด้านบนนะครับ ส่วนเลขที่ ไม่เข้าตัวแรกแต่ไปเข้าตัวที่2ก็เกิดจากการเอาตัวแรกมาบวก ด้วย1นะครับซึ่งเป็นตัวบวกคงที่นะครับ หรือว่าเดินหน้า1แต้มนั่นเองนะครับคิดได้6แต่ออก7คิดได้6ออก7คิดได้2ออก3นี่นะครับ3ตัวนี้ไปเข้าหลัก10งวด938ผมเห็นว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่ดีมากสูตรหนึ่งนะครับก็เลย เอามาเขียนให้ชมนะครับ ส่วนใคร สนใจหรือไม่สนใจก็ แล้วแต่ทุกท่านนะครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะ ถ้าถามผมก็ว่ามีโอกาสนะครับเพราะว่า446เห็นไหมครับงวดที่แล้วมี4ตั้ง2ตัวนะฮะ มีโอกาสที่จะยังอยู่1ตัวก็ได้นะครับ เลข5ตัวนี้เป็นเลขจริงๆเป็นเลขดับที่แม่นด้วยนะฮะ ก็คือดับหลักแสนนะครับ เนี่ยนะครับ5ตัวนี้เป็นเลขดับ ลองดู งวดอื่นๆก็ได้นะครับ5ตัวนี้ อันนี้ไม่ดับนะครับ ไม่5ตัวนี้ไปออกหลักร้อย แสดงว่าดับ10หน่วยนะฮะ5ตัวนี้ ไม่มีทั้ง3หลักเลยแสดงว่าดับครบ4ตัวนี้ก็ไม่มีทั้ง3หลักดับครบเช่นกันนะครับ5ตัวนี้ไม่มีทั้ง3หลักเหมือนกันนะครับ403ไม่มี5นะครับ7งวด938ไม่มี7นะครับ8งวด446ไม่มี8จะเห็นว่า หลักแสน มักจะดับ3ตัวบนนะครับอันนี้เป็น5ก็ สูตรแม่นทั้งเด่นและดับนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับขอบคุณ FC มากๆนะครับ แล้วก็ สมาชิกท่านอื่นๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกด ติดตามหรือกด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งรับการแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ